ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศบรรยากาศครับผม ถนนครับ ว่าระยะ ถนนจะยาวขนาดไหนครับผม ข้างทางครับพี่น้อง ข้างทางครับพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องครับ แห่นาคครับผม บรรยากาศแห่นาคครับ
ตายจัง
YouTube YouTube
YouTube
YouTube YouTube เข้าไป
ช่องไหนช่องไหน
เข้าไปดูให้ได้ลุง
ช่องไหน
ทองศรี YouTube ทองศรี YouTube
นั่นไง
ฝากได้ฝากได้ เข้าไปกดดูได้
เขาดูคือไม่เห็นสักทีเนาะ
ก็ลุงไม่พิมพ์ชื่อเข้าไปลุง
อ๋อ
พอพิมพ์ชื่อเข้าไปปุ๊บติดตามปุ๊บมันจะขึ้นเองเลย เออ ถ้าลุงพิมพ์ชื่อผมเข้าไปปุ๊บมันจะดีดขึ้นเองเลยถ้ากดติดตาม ถ้าเรายังไม่เข้าไปพิมพ์ชื่อมันจะไม่ดีดขึ้น
เนี่ย
ถ้าพิมพ์ชื่อปุ๊บ เราไปกดติดตามปุ๊บมันก็ขึ้นตลอดทีนี้
อ๋อ
จะเข้าไปช่องไหนก็
ชื่ออะไรนะ
ทองศรี YouTube
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ มีเน็ตไหมล่ะเดี๋ยวจะนี่ให้เออว่าจะนี่ให้
นี่
กดติดตามให้ ฝากหน่อยฝากหน่อยลุง คนบ้านเองเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรในบ้านเดี๋ยวจะเข้าไปถ่าย ช่อง YouTube มันไม่ใช่เฟซนะ YouTube สีแดงๆนะ เราไป YouTube ก่อนเราไป ไปเล่นมาอยู่
เดี๋ยวกดออกก่อน
เออกดออกก่อน
กดออกก่อน มันช้านะ
อืมเน็ตเน็ตอันนี้มันช้า เออ ไปพูดก็ได้ทองศรี YouTube ไป
มันช้าไง เดี๋ยวมันช้า ขึ้นยังเลยด้วย
ไหนนี่นี่ อ่าอันนี้นี่ อันนี้นี่ YouTube เรื่องไหน
ไหน เนี่ย ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้
กล้องเลยเนี่ย
ฮะ
กล้องมันเข้ากล้อง
เออทองศรี YouTube
มองไม่เห็นใส่ใส่แว่นนึกจะมองเห็น
เออ เดี๋ยวผมหาแว่นก่อน ตัวหนังสือเลขพดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ถึงสี่นาทีเลยเดี๋ยว ตั้งขาของก่อน ไปก่อน กดติดตามได้ ในช่องผม ทองศรี YouTube นี่
เดี๋ยวกดหาเองทีนี้
ครับเออไปมันขึ้นเองเรากดติดตามแล้ว
บ๊ายบาย ขยับลงหลังลงได้ขยับ เปลี่ยนมาได้อยู่มันลูก
อยากไปพี่จ๋า อันนั้นเรนเฮหมดแก้วโชว์หน่อยแล้ว ยาวไปเสียว มาเทียบเรื่องอยากรอมันช้าตาบางอย่างนามันเคยกันเรือมึงจากตุกี้ช้าอ้อยจะตามเพื่อนนะเฮ้ยพี่กำเด็ดเกินชาเรือสีวัยรุ่นเรือใสสมัยสอบกันนะมอเตอร์ไซค์ที่รัวแต่กันนี่เป็นเมียต้องจุงเป็นเมียต้องเจียตัวเรื่องนี้น้องเรียนออกมาสลัดดูเขาอยู่มันเคยชี้ขา ตัวสระดาสลาขับเราหยุดชนเป็นดาวสระครูสระข้าว ตอกตอกตอกโอ้ยมันก็คอยมันเดียวแกต้องเนี่ยแกก็สักนิดนะอย่าเสียติดนะความก็ตาเดียวบอกไม่ทางดาวเพียงปุ๊บเองนี่เราว่าคอยเดียวนะน้องใครต้องกลองสุดไม่บอกเรื่องเราสาวนะชอบเราดาวนะออเล่ ไปไม่รอหรอก
ครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับผมพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้ากันพอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ